มาค่ะ อันนี้นะคะทริป เที่ยว ชมพูพันทิพย์ นะคะ นี่นะคะบรรยากาศ ตามด้วยนะคะ ตลาดน้ำอัมพวานะคะ อันนี้ขอบคุณ พี่เงาะนะคะ ที่เดินทางร่วมจับมือกันมาตลอดระยะเวลา เนิ่นนานมากนะคะ อันนี้ถ้าอาจจะไม่สวย อันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมถ้าจำไม่ผิดนะคะ บรรยากาศยามเย็นดีมากนะคะ อันนี้ เรียกว่าอ่าลูกอะไรจำไม่ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีข้างหลังนะคะ มีโอกาสจะไปนั่งเรืออีกสักครั้ง นี่นะคะ นี่ บรรยากาศดีนะคะ นี่ เที่ยวยามเย็น นี่ขอบคุณตากล้องนะคะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลูกจากนะคะ นอนในเรือกันหน่อยอันนี้ จริงๆมีผู้ชายจับอยู่ข้างหลังนะคะ นี่ นี่นะคะ นอนกันไปเลย บรรยากาศดีจริง นี่นะคะ อันนี้ น่าจะเป็นการแสดง อันนี้มาดูมะพร้าวมะพร้าวต้นเตี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของโบราณนะคะ ได้ชื่นชมนะคะ นี่โรงเคี่ยวน้ำตาล การทำซุ้มสวยน่ารักนะคะ เดินเข้าไปบรรยากาศดีมี โต๊ะนะคะ ให้นั่งพัก นี่นะคะ นี่ซุ้มสวยซุ้มสวยบรรยากาศดีบรรยากาศดี ดีจริงนะคะ ทุกท่านถ้ามีโอกาสนะคะ ลองไปเที่ยวชม ตลาดน้ำอัมพวาดูนะคะ ยามเย็น นี่มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นสะพาน อันนี้มีปลานะคะ ในน้ำมีปลา นี่ดูบรรยากาศนะคะ รอบๆข้างๆ อันนี้มากิน ก๋วยเตี๋ยว รอผู้ชาย นี่ นี่นะคะดู นี่เห็นแต่ อ่า เครื่องปรุงนี่ ก๋วยเตี๋ยวกะลานะคะ ลูกชิ้นคำใหญ่ๆเลยนะ